สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่การพยากรณ์เรื่องราวดาวแห่งโชคลาภสถิตเข้าอยู่ลัคนาราศีคุณหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะมาพยากรณ์ในมุมของภาพรวมเท่านั้น และยึดเกณฑ์ลัคนาราศีเป็นตัวตั้ง แต่ถ้าคุณชอบฟังแบบลัคนาหรือคุณชอบฟังแบบราศีก็สามารถฟังคลิปนี้ไปพร้อมๆกันได้ค่ะ เปิดใจกว้างๆนะคะ การพยากรณ์เป็นเพียงภาพรวมเท่านั้น อาจจะสมพงษ์สัมพันธ์มากน้อยแค่ไหนก็ตาม เราเลือกที่จะฟังไว้พอเป็นแนวทาง วันนี้นะคะ เดือน สิบเอ็ด ส่งท้ายก่อนหมดปีแล้วนะคะ เลขหนึ่งสองตัวค่ะแล้วเราล่ะคะ จะเป็นที่หนึ่งในเรื่องอะไรได้บ้าง ถึงเวลาต้องทบทวนกันแล้วล่ะค่ะ แน่นอนค่ะ สิบห้า คำถามที่มักพบเจอ เราจะมาตอบในคลิปนี้กับนักพยากรณ์วาสนา Amazing Tarot ค่ะ เรามาเข้าสู่ในการพยากรณ์นะคะ เกี่ยวพันแต่ละลัคนาราศี แต่เราต้องฟังก่อนนะคะว่าในเดือน สิบเอ็ด นี้คือเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปฏิทินดาวย้ายมีดาวย้ายทั้งหมด สาม ดวงดาวค่ะ สาม ดาวเลยด้วยกันแต่เป็นพลังงานดีหมดเลยนะคะ ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ดาวแรกที่ยกย้ายนะคะ เขาเรียกว่าดาวศุกร์นะคะ และมีดาวเกตและดาวอาทิตย์ค่ะ แต่ละราศีก็จะเกิดเรื่องราวแตกต่างกันออกไป แต่ให้รู้ไว้นะคะว่าพลังงานของเดือน สิบเอ็ด นี้ผ่อนคลายขึ้นกับทุกลัคนาราศีเลยทีเดียว เดี๋ยวจะขอพยากรณ์ในรูปแบบคำพูดง่ายๆ สื่อสารง่ายๆนะคะ เราจะได้เข้าใจกันด้วย
เรามาเริ่มกันที่คนที่เกิดในเกณฑ์ลัคนาราศีเมถุนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนหรือคุณชอบดูแบบราศีคลิปนี้เป็นกลางๆ ใช้คำพูดง่ายๆค่ะ ฟังง่ายๆ ฟังปุ๊บเข้าใจเลยนะคะ จะไม่ใช้ศัพท์อะไรที่เฉพาะมากนัก ทีนี้ถ้าเราจะมาดูในภาพรวมของเดือน สิบเอ็ด หนึ่ง สองตัวนะ สิบเอ็ด สิบหนึ่ง นะคะ เดือนนี้พฤศจิกายนนะคะ ชาวลัคนาราศีเมถุนน่ะมีการผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ เพราะว่าในตำแหน่งนะ ต้องพูดว่าตำแหน่งดาวศุกร์ดี เออ เคลื่อนที่ดีค่ะ ไปในตำแหน่งของบริวารเนาะ เพราะฉะนั้น คุณอาจจะได้ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นเรื่องราวของข่าวดีในหลายๆด้านที่เกี่ยวพันกับครอบครัว บุตรบริวารที่คุณดูแลรักใคร่นะคะ สนับสนุนนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาว่ากัน ทีนี้ในภาพรวมลัคนาราศีเมถุนนะนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงปรับเปลี่ยน แล้วก็เป็นช่วงที่อะไรหลายสิ่งหลายอย่างจะกระเตื้องขึ้นดีขึ้นนะคะ จากแต่ก่อน แต่อยากจะบอกว่า ดวงของเราชะตาของเราเป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้และไม่ประมาทและก็กำหนดในทุกๆวันว่าเราจะวางแผนทำอะไรและรับให้ได้กับผลที่มันเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือจะเป็นอุปสรรคแต่ในขณะเดียวกันไม่ว่าเหตุการณ์บ้านเมืองไม่ว่าเหตุการณ์โลกจะเกิดอะไรขึ้นนั่นเกินกำลังของเราที่จะไปคาดเดาเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นมันอยู่นอกเหนือการควบคุมของเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นขอให้คุณใช้ชีวิตอย่างมีสติแล้วก็ไม่ประมาทปรับนะคะปรับตัวนะคะให้เข้ากับสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะและเราสามารถควบคุมตัวเราได้ดังนั้นช่วงเวลานี้ก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้ทุกๆดวงชะตาที่ฟังคลิปนี้และโดยเฉพาะลัคนาราศีเมถุนให้รู้เท่าทันดวงเราตัวเราก็เป็นพอค่ะทีนี้ เรามาว่ากันในภาพรวมของดวงการงานนะคะอย่างที่บอกค่ะช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงรอยต่อที่เกี่ยวพันนะคะกับเดือนที่แล้วลากยาวมาจนถึงเดือนนี้มันยังมีความเกี่ยวพันแต่มันสถานการณ์ในเรื่องของภาพรวมจะดีขึ้นพื้นดวงของคุณในช่วงเวลานี้อาจจะมีการตระหนักหรือมีความซีเรียสเครียดมากหน่อยในเรื่องของการวางแผนการจ่ายหรือรายรับกับรายจ่ายที่อาจจะไม่สมดุลกันตั้งแต่เดือนที่แล้วอาจจะส่งผลให้คุณยังคงมีความครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องของรายรับรายจ่ายที่ไม่สมดุลในช่วงของเดือนนี้นะคะแต่สถานการณ์ทุกอย่างมันจะอยู่ในแผนของคุณเพียงแต่ว่า จริงๆแล้วคุณจะรู้อยู่แล้วว่าจะมีรายรับรายจ่ายอะไรพื้นดวงของคุณช่วงเวลานี้ก็เลยจะอาจจะซีเรียสหรือเครียดไปในเรื่องของเงินเงินทองทองและรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นในเมื่อเรารู้แบบนี้สิ่งที่ ลัคนาราศีเมถุนจะต้อง จะต้องรอบคอบก็คือไม่จ่ายเพิ่มเพื่อที่จะให้มันมีเงินเพื่อปิดยอดอันนี้จะดีที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะซีเรียสมากหน่อยในเรื่องของ คืออาจจะเป็นเรื่องที่เราคิดเป็นอันดับแรกๆในช่วงเวลานี้ ทีนี้ถ้าเกี่ยวพันกับดวงการงานนั่นหมายถึง คุณอาจจะมีเกณฑ์นะคะในเรื่องของการทำงานที่เขาเรียกว่าสถานการณ์ดีขึ้นไอ้เรื่องเครียดเรื่องเงินก็อีกเรื่องนึงแต่พอเราแยกออกมาเป็นเรื่องของดวงการงานคุณก็เลยรู้ว่าจริงๆแล้วงานของคุณอ่ะมันยังไม่มีอะไรเปลี่ยนมากนักมันก็เหมือนเดิมเพียงแต่ปรับให้เข้ากับเศรษฐกิจปรับให้เข้ากับ เอ่อตัวเราปรับให้เข้ากับเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่จะเกิดขึ้นและดวงของการงานของคุณในเวลานี้มัน สามารถควบคุมและ control ได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ ยังคงมีพลังงานที่ดีผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการเริ่มคิดที่จะวางแผนทำอะไรใหม่ๆ หรือสร้างผลงานใหม่ๆ หรืออาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่เป็นโปรเจกต์ค้างเดิม แต่ยังทำไม่สำเร็จจากบุคคลอื่นนะคะ หรือเป็นโปรเจกต์จากเจ้านายที่มอบหมายให้คุณทำต่อยอด นั่นหมายถึงมันไม่ใช่โปรเจกต์หรือว่างานที่เกิดขึ้นใหม่ แต่เป็นงานที่ทำไว้ครึ่งทาง และมองว่าศักยภาพของคุณสามารถปิดจ็อบงานนี้ได้ ปิดโปรเจกต์ได้ คุณจะได้รับให้มาทำงานลักษณะแบบนี้เพื่อ เอ่อ เคลียร์หรือตัดจบงานให้แล้วเสร็จภายในไม่เกินสิ้นปี เขาพูดง่ายๆก็คือใช้ความสามารถของคุณปิดจ็อบงานที่ค้างค้าง และบางทีอาจจะเป็นงานของเรา และอาจจะเป็นงานของเจ้านายหรืองานบุคคลอื่นที่เขาทำไม่สำเร็จ ก็จะถูกนะคะโยกนะคะมาให้คุณทำ แต่เชื่อไหมว่าถ้าเป็นลักษณะแบบนี้ผู้ฟังหลายคนอาจจะรู้สึกเซ็ง ทำไมจะต้องมานั่งเช็ดความผิดพลาดไม่นะ เพราะว่าภาพรวมตรงนี้คุณกลับรู้สึกว่าฉันอยากทำ เพราะจะได้พิสูจน์ในเรื่องของสวัสดิการ หรือได้เสริมในเรื่องของการเงินที่จะเกิดขึ้น หรือเจ้านายไว้วางใจอาจจะมีการปรับฐานเงินเดือนหรือปรับโบนัสหรือเพ่งให้คุณได้เงินที่มากขึ้น และในขณะเดียวกันไอ้จ็อบเสริมที่คุณอยากจะทำเนี่ยมักจะเป็นจ็อบที่คุณทำได้ เช่นรับจ้างเพื่อนในองค์กร อ้าวทำไม่ทันเหรอ ฉันรับ ฉัน ฉันจ้างนะ จ้างฉันสิ เดี๋ยวฉันช่วยทำ อ่า หรือเข้าเวรเหรอ ขายเวรจ้างเวรให้ เอ่อ ให้ฉันทำสิ เดี๋ยวฉันคิดเท่านี้เท่านี้จ้างฉันไหมล่ะ เขาเรียกว่าคุณจะมีรายได้จากการจ้างทำภายในองค์กร ภายในกลุ่มบริษัทที่เพื่อนมองว่าคุณน่ะทำได้ แล้วตัวเองทำไม่ได้ก็จะจ้างวานคุณด้วยเป็นมูลค่าหรือเป็นสินทรัพย์อะไรแบบนี้เกิดขึ้น เนาะ อ่า เขาเรียกว่านิดๆหน่อยๆคุณเอาหมด ในขณะเดียวกันคนที่ไม่ได้ทำงานในรูปแบบองค์กรหรือเป็นธุรกิจทำเป็นธุรกิจส่วนตัว คุณก็ติดตะกร้าหมดแหละนะ อะไรที่ได้เงินทำไว้ก่อน จะขายได้ตอนนี้ไม่ตอนนี้ รีวิวไว้ก่อน เนี่ยคุณจะเอาทุกช่องทางที่เกิดขึ้นนะคะ เขาถือว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณเต็มที่เพื่อหาเงินไม่ว่าจะเล็กจะน้อย คุณก็จะเต็มที่จากการรับจ้าง และคนที่ทำงานฟรีแลนซ์ก็จะรับสารพัดเลย ใครไปเที่ยวเชิญค่ะ เดี๋ยวฉันอยู่เวรให้จ้างฉันได้เลย อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ใครอยากลาลาเลย เดี๋ยวฉันมาแทนเธอจ้างฉันนะ มันจะเป็นเรื่องของการว่าจ้างที่เกิดขึ้นนะคะ ดวงเปลี่ยนงานมีความเด่นชัดนะคะสำหรับบางคน ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานอาจจะเป็นเพราะว่าคุณไปรับจ็อบแบบนี้แล้วเขารู้สึกสนใจ อาจจะขอตัวคุณในอนาคตปีหน้า หรืออาจจะวางแผนให้ดึงตัวคุณมา อุ๊ยเก่งจังเลยมาทำกับฉันนะ ถ้าคุณจะเปลี่ยนงานนั่นหมายถึงมีคนรับรู้รับทราบเกี่ยวกับความรู้ความสามารถของคุณ และยื่นข้อเสนอ และข้อเสนอถูกยื่นให้กับคุณ คุณจึงตกลง อาจจะเป็นสังคมใหม่ๆ connection ใหม่ๆ รูปแบบองค์กรที่คุณไปดีล หรือการแสดงผลงานของคุณที่เกิดขึ้น หรือการรับจ็อบเสริม แล้วบางคนเห็นศักยภาพของคุณ โดยที่คุณไม่ได้ตั้งใจ ก็ฉันก็รับจ้างทำไป แต่เขามองเห็น เหมือนคุณไป กินข้าวแล้วเจอแม่ครัวไปไปจีบแม่ครัวไปทำผมแล้วก็จีบช่างเพื่อมาปามาร้านของตัวเอง คือคุณไม่ใช่คนมาจีบ แต่คุณคือคนเก่งคนหนึ่งที่คนจะลุมจีบ เพื่อไปประกอบกิจการเขาเพื่อดึงตัวคุณไปอ่ะเนี่ยมันจะเป็นอารมณ์นี้นะคะ ดังนั้นตอนนี้นะคะ ขอให้คุณอะงานเล็กงานน้อยทำไปเถอะ แล้วจะส่งผลให้เกิด connection ใหม่ๆ โดยไม่คาดฝันค่ะ การเจรจาของคุณถือว่าเป็นเอกในช่วงเวลานี้ เจรจาได้งาน เจรจามีการโอนอ่อนผ่อนตาม เจรจาแล้วทำให้งานสำเร็จลุล่วงไกล คือคุณสามารถเจรจาให้เป็นเป็นผลงานของคุณเองได้อะ เออ อารมณ์ประมาณนั้นเลย ถือว่าเฉลียวแล้วก็ฉลาดพอสมควร อยู่ที่คุณวางทริคของตัวเองนะคะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ เอ่อ ดาวศุกร์เขาจะมีการเคลื่อนที่ นะคะ ในดวงชะตาของคุณ ปุตตะใกล้อริเหลือเกิน เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงเวลานี้พูดดีเป็นสีแก่ปากนะคะ พูดดีก็ได้ทรัพย์ได้ราบได้เงินได้ทองได้งานได้ connection แต่ถ้าในอีกวะอีกพลิกอีกด้านหนึ่งก็คือไวรัลก็คือพูดเสียก็พาตัวเองมีชื่อเสียงนะ แต่เป็นชื่อเสียงในมุมเสียที่ทำให้คุณรู้จัก เพราะฉะนั้นต้องระวังในช่วงนี้ พูดดีก็ดังเลย พูดไม่ดีก็ดังเหมือนกันแต่ดังคนละแบบนะคะ ทีนี้เรามาดูในภาพรวมของคนที่ตกงานอยู่นะจ๊ะ คนที่ตกงานช่วงเวลานี้นะคะ อยากแนะนำว่าคุณจะมีเกณฑ์ได้งานที่เป็นงานประจำอยู่ดีนะคะ อาจจะยังไม่โดดเด่นกับงานที่เกี่ยวพันกับงานส่วนตัว นอกจากคุณจะมีงานส่วนตัวที่มันเป็นเหมือนการเปิดร้าน การค้าขายที่ทำทั้งวันนะไม่มีวันหยุดอย่างเงี้ยโอเคได้นะคะ หรือค้าขายออนไลน์ได้นะ คุณสามารถพลิกไปด้านนี้ และงานที่เหมาะกับคุณในเวลานี้คืองานที่เป็นงานประจำมีรายได้เป็นงานเป็นเงินเดือน มันจะเหมาะกับคุณนะคะ แล้วค่อยไปรับจ็อบเสริมนะ ดวงตกงานในช่วงเวลานี้สมัครต่อไปต่อเนื่องค่ะ อาจจะมีข่าวดีเกิดขึ้นในช่วงนี้ไปอีกประมาณ คือดวงของคุณมันจะเป็นจังหวะนะ ก้าวกระโดดนะ คือช่วงเนี้ยมันจะปัง แล้วมันก็จะไป drop หน่อยช่วงวันที่ ยี่สิบ แล้วมันก็จะ peak ในเรื่องของการสัมภาษณ์งานอีกครั้งก็คือช่วงประมาณหลังวันที่สองพฤศจิกายนนะคะ ก็ลองลุ้นดูแต่ละคนก็มีดวงกลางๆนะ เป็นการพยากรณ์แบบกลางๆนะคะ เรามาดูภาพรวมการลงทุนใหม่ๆ ถ้าคุณมีแนวโน้มที่อยากจะลงทุนทำอะไรใหม่ๆ คุณจะทำสิ่งที่ไม่ถนัดกลับออกมาได้ดี นั่นหมายถึงคุณอาจจะมีความมานะบากบั่น แล้วก็รู้สึกกดดันจนกลายเป็นแรงขับเคลื่อนก็ได้ เพราะสิ่งที่คุณไม่ถนัดแต่คุณอยากอยากจะทำธุรกิจเนี้ย มันจะส่งผลนะคะ กับการทำงานที่หนักหน่วงของคุณ ก็อาจจะทำในสิ่งที่ไม่ถนัดและทำออกมาได้ดี หรือไม่มั่นใจ แต่สิ่งที่ไม่มั่นใจกลับออกมาดีในช่วงเวลานี้ ดังนั้นการลงทุนทำอะไรใหม่ๆทำได้ค่ะ แต่ต้องใส่ใจและทุ่มเทมากๆ ต้องเหนื่อยสู้นะคะ แล้วก็จะได้มาซึ่ง กิจการนะคะ connection ที่ดีค่ะ ลงทุนทำได้นะคะ ในช่วงเวลานี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง เลย เรามาดูภาพรวมกันต่อในด้านของทรัพย์การเงินอย่างที่บอกค่ะ ช่วงนี้อาจจะเครียดเรื่องเงินหน่อยนะคะ เพราะว่าคุณวางแผนที่จะใช้เงินในอนาคต ไม่ใช่หมายถึงการรูดการ์ดเครดิต แต่คุณกำลังมองเรื่องรายรับรายจ่ายหนี้สินที่เป็นอยู่กับการที่จะใช้เงินในอนาคต อาจจะเป็นการเปิดทริปท่องเที่ยวของครอบครัว การไปกินเลี้ยงงานสังสรรค์งานสังคมนะคะ งานใส่ซอง งานผ้าป่างานกฐิน หรืองานอะไรก็ตามนะ งานบุญงานหลวงงานราษฎร์นะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลานี้ที่คุณจะมีการใช้จ่ายเงินไปกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวิถีชีวิตนะคะ และการใช้เงินของคุณมันก็จะหนักหน่วงไปกับเรื่องของสังคม การกิน การพบปะนะคะ มันก็จะเป็นเรื่องนี้ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้อาจจะต้องประหยัดในเรื่องราวเหล่านี้นิดนึง หรือวางแผนการเงินดีๆ เพราะว่าถ้า ใช้เงินในช่วงเวลานี้มากหน่อยด้วยความสุขใจเนาะ ด้วยความหลั่นล้าเบิกบาน ได้ด้วยแบบได้พบเครือญาติ ได้พบ ได้วางแผนพาลูกไปเที่ยวต่างประเทศอะไรก็ตาม มันจะมีเรื่องความไม่สมดุลระหว่างเงินที่จะต้องจ่ายกับทรัพย์กับหนี้สินที่เป็นอยู่ อ่ะ วางแผนดีๆนะคะ ถามว่าโชคลาภมีไหม โชคลาภไม่เด่นนะคะ โชคลาภไม่เด่นเท่ากับการวางแผนอย่างรัดกุมของคุณมากกว่า อย่าไปคาดหวังว่าโชคลาภจะช่วยเอาเงินก้อนโตมานะคะ ทำให้เราผ่านพ้นวิกฤต ช่วงเวลานี้เป็นช่วงที่คุณน่ะจะได้ connection มากกว่านะ จะได้เรื่องงานที่ไม่คาดฝันมากกว่า หรือข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวารนำพาข่าวดี ลูกเรียนจบได้งานที่ดีนะคะ ก็มาช่วยช่วยเหลือครอบครัวนะคะ หรือลูกสอบติดที่นั่นที่นี่นะคะ แต่นี้คุณจะมีรายจ่ายในเรื่องของการเคลื่อนที่เคลื่อนย้ายของบุตรบริวารนะคะ ที่พักที่อยู่อาศัยก็จะเกิดขึ้นด้วยนะ ดังนั้นโชคลาภเป็นข่าวดีซะมากกว่าที่เกี่ยวพันกับคนรอบตัวคุณ และข่าวดีนั้นเมื่อคนรอบตัวคุณมีความสุขมันทำให้คุณสุขใจไปด้วยค่ะ เรามาดูในภาพรวมของเกณฑ์ปิดหนี้นะคะ ช่วงเวลานี้อาจจะยังปิดหนี้ไม่ได้สำเร็จนะคะ มีแต่เรื่องของการเจรจาฮะปากพูดดีนะการเจรจา ก็เรียบร้อยดีนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องอะไรเกี่ยวกับการเงินจะหนักไปในด้านของการเจรจาการปิดหนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของการเจรจานะคะ ส่วนดวงของใครนะคะ มีเกณฑ์ต้องขึ้นลงขึ้นศาลเกี่ยวกับเรื่องหนี้บัตรเครดิตเรื่องใบอะไรก็ตาม ก็อยู่กับเรื่องของการเจรจานะ การเจรจาไก่เกลี่ยก็เจรจานะคะ และก็ภาพรวมจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะ เรามาดูภาพรวมต่อเนื่องกันกับเรื่องของลูกหนี้นะคะ ถ้าคุณมีลูกหนี้เราเนาะให้เงินใครยืมไปก็คาดหวังให้เขาเอาเงินมาชดใช้ แต่ในทางกลับกันต่อให้เป็นคนที่รัก ต่อให้เป็นคนใกล้ตัว ต่อให้เป็นอะไรก็ตามอะนะคะ เขาก็บิดพลิ้วในรอบนี้ จึงทำให้คุณมีความคิดพื้นดวง คิดมากเรื่องทรัพย์สินและเงินทอง คุณอาจจะสำหรับลูกหนี้นะ อาจจะไม่ชดใช้ มันอาจจะไปถึงขั้นตอนขึ้นลงขึ้นศาลไกล่เกลี่ย ขึ้นสน.หรือทำเอกสารสัญญาพบปะทนายนะคะ ลูกหนี้ดื้อค่ะ บอกเอาไว้แค่นี้เครียดตรงลูกหนี้นี่ละมั้งเนาะเดือนนี้นะคะ มาในมุมของความรักกันบ้างนะจ๊ะ ความรักของคุณช่วงเวลานี้คนโสดมีเกณฑ์พบคนรัก สายเงินถุงเงินถังหรือว่ามีความพร้อมมากๆ พร้อมเปย์พร้อมอุปถัมภ์เรานะคะ คุณมีเกณฑ์พบเจอเนื้อคู่นะในกลุ่มของคนโสด พบเจอความรักความสัมพันธ์ การหยิบยื่นให้อย่างเต็มที่และเต็มใจให้กับคุณ เพื่อให้ได้คุณมามาครอบครองหรือเพื่อชนะใจคุณก็ตาม ช่วงเวลานี้คนโสดนะคะ ได้เกณฑ์พบรักที่ดีค่ะนะคะ คนคนนั้นอาจจะมีความพร้อมในทุกๆเรื่อง หรือพร้อมเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่มันดีมากๆ อาจจะรวยด้วยทรัพย์ หรือรวยด้วยชื่อเสียงเงินทอง หรือจะรวยด้วยความรู้ความสามารถ หรือเป็นคนที่มีเจ้าของกิจการ อย่างไรก็ตาม คุณจะได้เนื้อคู่ดีในช่วงของเดือนนี้ค่ะ อมเพียงนะคะ ให้พลังงานนี้เกิดขึ้นกับคนที่ฟังคลิปนี้นะคะ ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะ พลังงานดีมากๆนะคะ ช่วงเวลานี้ควรเสริมเสน่ห์นะคะ สีที่คุณควรจะเลือกใช้นะคะ ในช่วงเวลานี้หรือเครื่องประดับให้มีสีเหลืองๆผสมบ้างนะคะ เช่น เอ่อ บุษราคัมนะคะ หรือต่างหู หรือจี้ เอาไว้ห้อยกระเป๋า จี้คอที่มีสีเหลืองๆหน่อยก็จะดีมากๆนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ช่วงเวลานี้อาจจะเป็นหรือสีสีอ่อนๆนะคะก็จะเสริมเสน่ห์ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งคือสีขาวนะคะ ขาวแบบดูสง่างามนะ เรามาว่ากันในภาพรวมของคนมีคู่กันบ้าง คนที่เป็นคู่รักกับคู่ครองนะคะ คนที่เป็นคู่รักคู่ครองช่วงเวลานี้ถือว่ารักกันดีค่ะ การมั่นหมาย การสู่ขอ การได้รับข่าวดีเรื่องของการตั้งครรภ์จะอยู่ในเกณฑ์นี้ด้วย ดังนั้นนะคะ คู่รักก็ดำเนินไปตามทิศทางของแต่ละคู่ดวงนะคะ ที่มีการพัฒนาขึ้น แต่ในขณะเดียวกันคนที่เป็นครอบครัวก็จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับบุตรบริวารนะคะ การเลื่อนขั้น การสอบนะคะ การย้ายถิ่นฐาน การย้ายสถานที่เรียน ข่าวดีมาจากคนใกล้ตัวแต่ส่งผลต่อใจของชาวลัคนาราศีเมถุนให้หัวใจพองโตกับความสำเร็จนั้นๆนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคุณก็ยังคงเป็น คีย์ เอ หรือเป็น เอ่อ คนที่ให้คำแนะนำสำคัญดีกว่า ในเรื่องของการวางแผนชีวิตนะคะ หรือบางทีในช่วงเวลานี้บุตรบริวารนะคะ อาจจะมีเรื่องให้ปรึกษาเรามากขึ้น ขอคำแนะนำจากเรามากขึ้น รวมถึง เขาก็อาจจะคิดถึงเรามาเยี่ยมเยียนเรา ก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น หรือในขณะเดียวกันคุณก็มีเกณฑ์ที่จะไปเยี่ยมเยียนคนที่มีอายุมากกว่านะคะ หรือไปในเรื่องของความรักและความคิดถึงค่ะ ก็ภาพรวมดีนะคะ ความรักต่อยอดได้ สามีภรรยาไม่เข้าใจกัน คู่รักใดไม่เข้าใจกัน ช่วงเวลานี้จะมีคนอายุน้อยกว่าเข้ามาทำให้เรากลับมาปรับความเข้าใจกันได้ รวมถึงสัตว์เลี้ยงแสนรักอาจจะเชื่อมโยงทำให้เราทั้งคู่อารมณ์ดีใส่กันได้ค่ะ เรามาดูในภาพรวมของเรื่องที่สำคัญ เรื่องที่เป็นปัญหาหนักสำหรับความรักนะคะ ไม่ได้บอกทุกคนต้องเจอ แต่คนที่เจอเหตุการณ์นี้แล้วเวียนมาเจอคลิปนี้ คงอยากรู้ใช่ไหมคะ คนอื่นฟังผ่านๆนะคะ คนที่มีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้า พวกคุณอยากรู้ใช่ไหมว่ามันจะจบลงไหม มันจะจบลงเพราะการหนีปัญหาค่ะ ถามแล้วจบลงมันจบสวยไหม มันไม่สวยหรอก เพราะแต่ละคู่ดวงปัญหาไม่เหมือนกัน แต่สถานการณ์มันจะส่งผลให้คุณอยากหนีปัญหา อยากไม่อยากเจอเขา อยากเป็นฝ่ายออกไป อยากเป็นฝ่ายเดินหนี อยากเป็นฝ่ายปิดกั้นและไม่รับรู้นะคะ คุณจะเลือกที่จะ อืม ไม่อยากใช้คำว่าหนีปัญหา เลือกที่จะไปพักใจก็ได้ค่ะ เลือกที่จะปิดกั้น เลือกที่ยังไม่อยากจะรับรู้อะไร ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกอยากจะ พาตัวเองออกจากปัญหา ดังนั้น พลังงานเหล่านี้ค่ะ มันก็ยังส่งผลให้ ให้เราต้องใช้เวลาขบคิดเกี่ยวกับปัญหารักซ้อนนี้อยู่ แต่สิ่งหนึ่งพอทำให้คุณได้ถอยหลังออกมา ทำให้คุณได้ ได้ ได้สบายใจขึ้น คุณจะได้คำตอบและผลลัพธ์ที่ดีสำหรับตัวคุณ และสำหรับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะคะ ต้องใช้เวลาค่ะ คงไม่ได้ราบรื่นซะทีเดียว แต่เมื่อคุณเลือกที่จะเดินออกมาแป๊บหนึ่ง มันจะทำให้คุณมีสติมากขึ้น และทุกอย่างจะแก้ไขได้นะคะ แต่ไม่ได้บอกนะว่าจะจบแบบไหน แต่ละคู่ดวงไม่เหมือนกัน แต่เมื่อไหร่ที่คุณถอยออกมาแล้วมองปัญหาใหม่อีกครั้ง คุณจะรู้ทางออก คุณจะเห็นทางออกได้อย่างชัดเจนค่ะ เรามาดูในเรื่องของสายสุขภาพกันบ้างนะคะ คนที่ สุขภาพภาพรวมไปในทิศทางที่ดีค่ะนะคะ สายตาก็ถือว่าใช้ได้นะ ได้พบแนวทางการรักษาที่ดี ภาพรวมสุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี ผลไม้เป็นสิ่งที่สำคัญ วิตามินเป็นสิ่งที่สำคัญกับคนที่อยู่ในกลุ่มลัคนาราศีเมถุนนะคะ คุณมีความสุขใจ มีความสบายใจดี ดังนั้นสุขภาพภาพรวมจิตใจมันดีค่ะ ต่อให้เป็นอะไรจิตใจคุณก็สู้แฮปปี้นะคะ สุขภาพอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ถ้าใครก็ตามที่ ไม่สบายกายอยู่ในเวลานี้นะคะ ทุกอย่างอยู่ที่ใจด้วย และคนรอบข้างก็ยังคงให้กำลังใจ แนวทางการรักษาจะไปในทิศทางที่ทุกคนน่ะ ไปสรรหาแนวทางมาให้กับคุณนะคะ แล้วทุกคนก็รักคุณมากๆ ดังนั้นสุขภาพภาพรวมใจคุณดีค่ะ ใจเป็นนาย กายเป็น โอ้โห กายเป็นบ่าวเนาะ เออ จิตใจเป็นนายนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้จิตใจนำพาสุขภาพที่ดีนะคะ ร่างกายก็เลยจะพลอยดีวันดีคืนด้วยนะคะ ดังนั้นสุขภาพภาพรวมดี ถ้าจะให้เตือนอาจจะให้อาจจะต้องเตือนเรื่องของ เอ่อ สุขภาพสำหรับคนที่ชอบ เอ่อ ชอบเครียดเกี่ยวกับตัวเลขอะค่ะ เห็นตัวเลขแล้วเครียด ชอบ เอ่อ สายบัญชีหรือสายอะไรที่เกี่ยวพันกับตัวเลขนะคะ ที่ต้องทำงานใช้สายตาเพ่งมองตัวเลขอยู่ตลอดเวลานะคะ คุณอาจจะมีความเครียด ไม่ใช่สายตาไม่ดีแต่คุณจะเครียด แล้วก็อาจจะเป็นไมเกรนได้นะ ต่อมาในเรื่องของการทำบุญหนุนดวงชะตานะคะ ทำบุญทุกอย่างดีหมดละค่ะ แต่ถ้าทำบุญเกี่ยวกับการซ่อม เกี่ยวกับการสร้างสิ่งสิ่งที่มันพังทลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศาสนา โรงเรียน โรงพยาบาล สร้างเพื่อก่อให้เกิดสิ่งใหม่ๆ เพื่อเป็นประโยชน์สาธารณะ ลองคัดสรรลองเลือกดูค่ะ ว่าคุณชอบทำแบบไหนนะคะ จะดีมากๆเลยนะคะ ก็บอกเอาไว้บางคนก็ชอบในเรื่องของการทำเมรุ อาจจะได้ข่าวในการ อ้าว ไม่ใช่เมรุ ทำเมน เผาศพนะคะ ทุกคนอาจจะรู้สึกว่า เออ ฉันอยากทำบุญตรงนี้ ฉันอยากสร้างโบสถ์นะ ฉันอยากสร้างห้องสมุดนะ ก็แล้วแต่เป็นการสร้างเป็นการซ่อมแซมนะคะ ก็จะต่อยอดในในประโยชน์ที่เป็นสาธารณะนะคะ จริงๆแล้วสร้างเมนนี่ดีมากนะคะ ถ้าใครมีโอกาสเจอที่ไหนก็กระซิบบอกบ้างนะคะ นี่คือภาพรวมของลัคนาราศีเมถุนค่ะ คุณสุดยอดแล้วแหละนะ อีกไม่กี่เดือนกระพริบตาเดียวก็หมดปี แล้วคุณจะหมดปีอย่างมีความสุขค่ะ คุณเก่งมากๆ เป็นกำลังใจให้นักพยากรณ์วาสนาด้วยการกดปุ่มขอบคุณนะคะ